สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ที่3คู่จะมาไล่เรียงให้ฟังกันนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับอยู่ในบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับฟาติสคารากุมลักนะครับเปิดบ้านเยือนของอันดานาเดเมียนสปอร์นะครับแต่เวลาเที่ยงคืนราคาตอนนี้ทีมเยือนอันดานานะครับต่อครึ่งลูกนะครับเจ้าบ้านเนี่ยฟาติสนะครับเป็นทีมที่เกมรุกเฉียบคมเด็ดขาดครับแม้ผลงานจะขาดความสม่ำเสมอไปสักหน่อยขณะที่ทีมเยือนอาดาน่าเนี่ยชนะในลีกมา5เกมติดต่อกันแล้วนะครับ แถมเกมรุกยังโหดจัดยิงไป19ประตูครับบ่งบอกชัดเจนว่าไม่ธรรมดาครับเลยเปิดมาให้อาดาน่าต่อครึ่งลูกต้องยอมรับตรงๆครับทั้งคู่ฟอร์มโหดนะครับฟอร์มดีเหมือนกันเจ้าถิ่นฟาติสเนี่ย แม้จะรู้รุ่นลอนดอนไปบ้างนะครับแต่เกมรุกของเขาอันตรายสุดๆนะครับโดยเฉพาะคู่กองหน้าของเขานะครับที่โหดด้วยกันทั้งคู่เกมนี้ดูทรงสู้กันสนุกสูสีครับ แต่ถ้าให้เลือกขอยืนอยู่ฝั่งเจ้าบ้านฟาติสดีกว่าครับเพราะนอกจากได้เปรียบเล่นในบ้านแล้วเกมรุกพวกเขายังอันตรายสุดๆด้วยนะครับฉะนั้นเชื่อว่าเกมนี้มีสิทธิ์ไม่แพ้ครับเพราะฉะนั้นคู่แรกไปที่เจ้าบ้านนะครับฟาติสคารัมกุลัก คู่ที่2นะครับข้ามที่เกาะอังกฤษนะครับบอลแชมเปี้ยนชิพรอบเพย์ออฟมิดเดิลสโบครับเปิดบ้านเยือนของโคเวนทรีคู่ที่เวลาตี 2ราคาตอนนี้เจ้าบ้านนะครับมิดเดิลสโบต่อครึ่งลูก ความน่าจะเป็นวันนี้นะครับมั่นใจว่าศึกนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอนครับเพราะต่างฝ่ายต่างมาตรฐานใกล้เคียงสูสีนะครับชนิดจบด้วยเสมอมา2หนซ้อนนะครับในรอบไม่ถึงสัปดาห์เรียกว่ากินกันไม่ลงก็คงได้ครับแถมเกมเยือนเนี่ยโคเวนทรีดูดีกว่าหน่อยๆนะครับในเรื่องของฟอร์มช่วงหลังนะด้วยการไม่แพ้ใครใน8เกมลีกที่ผ่านมาครับประกอบกับเรทที่เปิดมาแค่ยันเสมอให้จบ90นาทีก็รับทรัพย์แล้วนะครับสอดคล้องเจ้าถิ่นมิดเดิลสโบครับมากับผลงานไม่ชนะใครเลยตลอด4หนท้ายในลีกนะครับเสมอ2แพ้2ยิงน้อยมากๆครับ2ลูกเท่านั้นดูทรงแล้วอาจจะเป็นช่วงที่พวกเขาเสียความมั่นใจอยู่ก็เป็นได้ครับเมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างนะครับแนะนำให้อยู่รองครับเชียร์ที่โคเวนทรีนะคู่ที่2คู่สุดท้ายครับไปอยู่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านเยือนของเรอัลมาดริดคู่เตะเวลาตี 2ราคาตอนนี้เจ้าบ้านนะครับแมนซีต่อ1ลูก-5นะครับ ความน่าจะเป็นวันนี้เสมอกันมา 1-1 นะครับโอกาสเข้าชิงยัง 50-50 นะครับแต่ถ้าว่ากันตามฟอร์มเนี่ยแมนซิตี้ติดลมบนนะครับ18 เกมหลังทุกรายการเก็บชัยชนะได้ถึง16 แมตช์นะครับรวมถึงเกมที่เล่นในบ้านเนี่ยเอาชนะต่อเนื่องมาแล้ว16 นัดนะครับยิงรวมๆมา52 เม็ดทีเดียวเช่นเดียวกับรายการนี้นะครับก็ชนะติดต่อกันมา7แมตช์แล้วนะครับแต่ก็จะประมาทเรอัลมาดริดไม่ได้นะครับเพราะเขามักจะมีของในศึก UCL นี้เสมอๆนะครับแม้ฟอร์มจะเป็นรองแต่3เกมล่าสุดเนี่ยเขาเก็บชนะได้2นะครับแต่ถ้าว่าสถิตินอกรังรายการนี้นะครับเคยบุกถล่มทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีนะครับ 5-2 2-0 ตามลำดับมาแล้วดังนั้นยังเชื่อในความเชี่ยวชาญบวกความเก่าของเรอัลมาดริดครับน่าจะเสมอไปต่อเวลาเป็นอย่างน้อยครับราคา1ลูกวางบอลรองที่เรอัลมาดริดครับจบแล้วนะครับ3คู่ได้เรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับไปที่เจ้าบ้านนะครับฟาติสคารากุลักนะครับคู่ที่2ลองที่โคเวนทรีครับคู่สุดท้ายลองที่เรอัลมาดริดครับ ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีทุกวันสำหรับนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ